จะกดไลค์ให้ยูเองนี่เห็นไหมเขาไลค์ให้ยูละ
เขาไลค์ให้อยู่ด้วยอ่ะ
เขา send you ไป145หัวใจเลยนะ
เขา232
ทำไมนิ้วยู
เขาเยอะกว่า
กดเร็วยังใช้3 นิ้วกดหรอ
สองนิ้วนิ้วเดียว
เขาจะสู้ยูเรามาลองใหม่ไหมหนึ่งสองสาม
มา
หนึ่ง
ยูเขากดไลค์ให้ยู224
เขายังไม่หยุดเลยเนี่ย
จริงเหรอ เขาปวดคอแล้วนะ
อืมเขายังกดอยู่เลย อืม
เฮ้ยเราได้300,000ไลค์แล้วยู ยูเท่าไหร่ละ
จริงด้วย290,000
เขากดให้ยูเพิ่มจะได้เท่ากัน
ฉันกล้องน้องสั่นหรือ <laughs> หนูกดไลค์ให้ก๊อตค่ะ อืม เขาบอกว่ารู้แล้วทำไมก๊อตถึงรักลิชี่มากรู้ได้ยังไงคะ พี่รู้ได้ยังไงคะ
เขาบอกว่าออกกำลังกายทุกวันด้วยกันไหมคะ
ถ้าไม่ถ่ายละครออกด้วยกันค่ะแต่ว่าถ้าทำงานก็ ก๊อตก็ไปออกตลอดก็เป็นคนที่มีวินัยมากค่ะ
ไม่ อ่าใช่ วินัยไกรบุตร
ลิชี่เหมือนง่วง
ยูกินอะไรให้ดูหน่อย ยูกินอะไรให้ดูหน่อยสิ
กินอะไรให้ดูแล้วจะยอมกินเพราะยูบอกนะ
ใช่ใช่ อ่ากินสิ
ลิชี่เคยทำก่อนไหมคะทำอะไรเหรอคะ ก๊อตไม่เคยร้องไห้หรอกค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อะไร ยังไม่ได้พูดอะไรเล่าเลยแค่ตอบคำถามเฉย
อ่า
ๆทุกคนอยากให้หนูเล่าไหมคะถ้าทุกคนอยากให้หนูเล่า
ไม่ต้องเล่าหรอก ไม่ต้องเล่าหรอก
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก พี่ชี่อยู่ประเทศอะไรคะทำไมบ้านสว่างเหมือนตอนกลางวันประเทศไทยค่ะแต่ว่ามีไฟค่ะ
<laughs>
พี่ก๊อตงอนลิชี่ยังไงคะเวลางอนพี่ก๊อตจะชอบซื้อขนมที่ชอบมาให้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้งอนหรอกนะ อ่ะเต้นแล้ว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 
เขาบอก
พี่ลิชี่ลองบอกรักพี่ก๊อตหน่อยค่ะ
ฮะ อย่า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 
อย่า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 เหรอ
อย่าอย่าอย่า แต่ย้ายหลายโลมากเลยอ่ะ
มีคนมาจุ๊บเขาอ่ะ พี่ก๊อตบอกรักน้องลิชี่หน่อย อย่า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 
<laughs> บอกแล้วมันจะรู้สึกอย่างนี้ยแหละ
ถามว่าทำไมถึงยอมเป็นแฟนพี่ก๊อตคะ ก็ เอาหน้าเข้ามาเลยเอาหน้าเข้ามาเอาหน้าเข้ามาเลยเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ
หล่อบอกไป
เขาเอาหน้าเข้ามา
บอกเขาไปว่าหล่อ
หนูชอบคนหล่อค่ะ
เออนั่นแหละ
มีคนบอกวิธีก็ตลก
อืม
หนูไม่ตลกซะหน่อย
ก็ชอบอะไร ยามว่างนอกจากนอนชอบฟิตเนสครับ
ชอบไปชี้ตอบเขาไป
ใช่ครับชอบฟิชชี่ ทำไมทำหน้าแบบนั้น
พี่ก๊อตเป็นคนไม่โรแมนติกเลย พี่ก๊อตเป็นคน ที่ ไม่โรแมนติกค่ะ เหมือนพอเราพยายามจะพูดหรือว่าทำอะไรที่สวีทเขาจะชอบทำตัวตลกใส่แล้วเราก็จะเสีย self ล่าสุดใช่ไหมคะที่หนูเขียนแคปชั่น IG แบบรู้สึกว่าอุ้ยมันแบบเราตั้งใจคิดแคปชั่นนานมากคิดนานมากกว่าจะลง
เอาฟ้อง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 
แล้วอยู่ดีก็มาเม้นอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเอาออกเลย
ฟ้องฟ้องฟ้อง
เขาอุตส่าห์ทำตัวโรแมนติกคิดเป็นชั่วโมงเลยว่าจะเขียนแคปชั่นอะไรดี โอ้โหมาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้อะ
เอา น้องงอนนะครับทุกคน อดนะอดนะคะ
<laughs> เห็นไหมพี่เขาบอกว่าอยู่ฝั่งเรา เห็นไหมทุกคนบอกพี่ก๊อตโรแมนติกหน่อย อืม
ก็โรแมนติกอยู่
ไม่เห็นโรแมนติกเลย
โรแมนติก ของลิชชี่ 700,000แล้ว
พี่ก๊อตชอบ เก่ง เขาบอกให้เราจีบแฟนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็โรแมนติกหนูเหนื่อยมากค่ะ หนูทำงานหนักมาก
<laughs> เออขี้ฟ้องอ่ะ
อืม หนูพยายาม ที่จะ เป็นคน
ขี้ฟ้องอ่ะ
<laughs>
เอาไว้ขี้ฟ้องอ่ะ
พี่เขาบอกว่าฟ้องมาให้หมดเลย
ทำไมขี้ฟ้องอ่ะ อ่า ทำไมขี้ฟ้องอ่ะ เก็บกดนะเนี่ย
<laughs>
เก็บกดนะเนี่ยเก็บกดนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาหน้าเข้ามาใกล้จอแล้ว
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะเนี่ย ได้ทีเอาใหญ่เลยนะเนี่ย แหม แหม ใจเย็นนะเราค่อยๆค่อยๆคุยกันก็ได้เราคุยกันหลังไมค์ก็ได้
มีพี่บอกว่ามีพี่บอกว่าผู้ชายรักจริงจะไม่แสดงออกเยอะไม่จริงค่ะความรักคือการแสดงออกค่ะผู้ชายรักจริงจะไม่แสดงออกเยอะ
ผู้ชายเลยนะ เออเห็นไหมเขาเข้าข้างเรา
ไม่ค่ะความรักคือการแสดงออก
เออก็แสดงออกอยู่
ถ้าเราไม่แสดงออกตอนนี้ เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เรารักจะอยู่กับเราถึงเมื่อไหร่จริงไหมคะ
เออเอาแล้ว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  เอาแล้วดราม่านิดนึง
<laughs> เขาบอกว่าแต่พี่ว่าพี่ก๊อตโรแมนติกนะแฟนพี่ยังไม่ถึงครึ่งของพี่ก๊อตเลย อืมพี่ต้องมาปรึกษาหนูบ่อยๆแล้วนะคะหนูจะสอนให้ค่ะ
เห็นไหม
<laughs> พี่ก๊อตเขาก็มาไกลมากนะคะทุกคน
แหม แหม แหม
<laughs>
เอาใหญ่เลย
เพราะว่าหนูเป็นคนชอบดูหนังรักใช่ไหมคะแล้วครอบครัวหนูก็จะชอบโรแมนติกกันตลอดเวลาแบบว่า แบบ เหมือนครอบครัวเราก็จะสวีทกันแสดงความรักต่อกันตลอดเวลาแต่ว่าบางทีแบบบางครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะไม่ได้แบบทำแบบนั้นมาเขาก็เลยมีความฝืนขุด
เดี๋ยวเดี๋ ยวเดี๋ยว
เราก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันนะคะเพราะว่า
เอาแล้วไลฟ์โพสต์แล้ว
เราแบบว่า แต่ละครอบครัวโตมาไม่เหมือนกันค่ะก็ต้องปรับความเข้าใจกันค่ะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ
อันนี้แค่แบบพูดรวมๆใช่ไหม
นั่น เหงื่อตกแล้วเนี่ยผมเปียกหมดแล้วนะ <laughs> แสก
พูด
ผมเป็นแสกเลย
โอ้ย <coughs> แต่เมื่อกี้พูดรวมๆใช่ไหมเป็นแบบว่าแค่เป็นไลฟ์โพสต์
รวมรวมรวม
เอา10 ล้านเลยได้ไหมครับ
ขอบคุณทุกคนที่มอบหัวใจให้หนูนะคะหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ
เออพออยู่เดี๋ยวนี้พูดเก่งเลยไลค์ขึ้นรัวๆเลยนะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยมีคน
อืม
เริ่มมาเมนแล้วนะแบบต้องมีอะไรแน่เลยไม่กดให้เราแล้วพอฟังเรื่องเมื่อกี้ไปคนเริ่มไปกดให้อยู่แล้ว <laughs>
เขา เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเห็นไหมทุกคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เรื่องอะไรเหรอ
มันไม่ปกติค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ปาก ปาก
น้องดูพรั่งพรูนะคะ
เออแซวเล่นเฉย
แซวแซวแซวเดี๋ยวนี้พูดเก่ง
ๆแซว เราเรารักกันดีค่ะ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้ารักกันดีครับรักกันดี
<laughs>
มีผิดใจกันบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติครับ
ไม่มีผิดใจซะหน่อยทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
งอนกันบ้างเป็นเรื่องปกติ
ไม่เขาไม่เรียกว่าผิดใจนะ
งอนงอนเขาเรียกว่างอน
ไม่งอน
อ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า พี่ก๊อตไม่สนใจ
เฮ้ยสนใจ สนใจ
900,000แล้วโหทุกคนทรงงานหนักมากเลยนะคะหนูจะให้รางวัลทุกคนนะคะ
เฮ้ย แล้วเหรอ งั้นอยู่ต้องวิ่งแล้วแหละร้านเมื่อไหร่ลิชชี่จะวิ่งนะครับ
ไม่เอาไม่เอาวิงหนูจะให้อย่างอื่น
ให้อะไร
ไม่บอกหรอกรอให้ครบล้านก่อน
จริงเหรอ ทำไมถึงไม่บอก
ใช่ เพราะว่าไม่อยากบอก
เขาบอกว่าช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ลิชชี่
<laughs> เป็นช่วยรับบทเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดกันให้หน่อยนะคะ
อืม